ยังสองขวบ
อาร์คลูกซองควง
ฮะต้องควงเนี่ยเหรอ
ได้
นี่
เนี่ย
ได้เหรอ
เออ สมัครใหม่อะ
กูยังเล่นอยู่เลยเนี่ย
เดี๋ยวไปสมัคร
สมัครใหม่ได้
ทำไรวะ เอออัดไปอัดไป
สองควงวันเดียวคิดวันเดียว
สนุกมึงปะ
นิดนึง
เอววันเดียว
อ่ะสัมภาษณ์เลยไหม
เลิก
เล่นมากี่ปีแล้วครับเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ เออ6 เดือนครับ6
ประมาณ
เดือน6 เดือน
20 ปีได้ครับ
6 เดือนครับ6 เดือน
ผมพูดแล้วครับ คนนี้เก่งที่สุด แต่ไงก็แพ้คุณมิกนะครับ
แม่งตายอีกแล้วครับไอ้เหี้ย
แพ้คุณมิกไปดูครับ10รอบไม่มีทางชนะเลย
นี่ครับแข่งกับแอดมินครับโคตรแอดมินเก่งมากครับ
แอดมินไหนครับ
นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวดอกครับ
มึงรู้ได้ไงครับว่าเป็นแอดมิน
เดาครับเดา
โดนเอฟมินไข่ครับ
แม่งเดินมาแบบโง่ๆนะครับ
โชว์หน้าคนเล่นนะครับ
แล้วไอ้นู่นเล่นอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้มันนะครับปล่อยมัน
เล่นPB ครับ
สักพักมันก็ดูหนังโป๊ใน YouTube
มึงกินไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
แม่งซองเดียวกันเนี่ยไม่น่าเก็บเลย
แค่นี้ยังต้องซองครับผม
ไอหัวนี้มันติดไฟตลอดอ่ะ
เล่นผ่านนี้เลยครับ เล่นผ่านนี้เลย
อันไหนวะ
เล่นนี่
โอ้มองไม่เห็นนะเด้
ไฟตลอดนะที่ตอนเอาไปเช็ค
ระวังจะคำจะแค่นี่มองไม่เห็นก็ยังยิงโดน
เนี่ยเอาให้
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ยรอเตารอด้วย
แต้มแต้มไปต่อหน่อย
ไหนดูโชว์นะครับผมว่ามันเป็นของอะไร
โอ้เตา
ยี่ห้ออะไรครับ
เออไม่ใช่ Acer ไม่ใช่ของไอ้นี่แน่นะครับเป็นของ
ของอะไรบ้างครับ เก่ามาก
เก่ามากครับยี่ห้อ
เลเซอร์ก็ไม่ใช่ครับจีวิวก็ไม่ใช่ครับ
เลเซอร์ก็ไม่ใช่
นินจาแปลงร่าง
โง่แล้วครับ
เฮ้ยรอก่อน
พักหน้าจอมาเล่นเฟซครับ
รอกูไปกู
เล่นสักพักหนึ่งครับ
ไปด้วย
น้องคนนี้เขาชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อบอสครับ
ฮะ
บอส
น้องคนนี้ชื่อบอสเหรอครับ
ต่อกูมา
บอสหน่อยครับ
เอาอันนี้เพื่อนครับเพื่อนครับชื่อ
ต่อกูมา
มิครับ
มาจะฆ่า
เฮ้ยกูกลางเลย
For you get for you ทำให้ฉันมีเพียง
ทำไมไอ้เหี้ยนนท์พูดไม่ได้วะมันหัวสี
ฉันยัง
เฮ้ย
ฟ้า
ตึ๊ดตึ๊ด
กูอยากจะ
ตึ๊ด
ย้าย
กดเป็นสี่ยัง
ไม่มัน
เหลืออีกกี่หนึ่งสอง
จะทำไปทำไมเยอะแยะกูยังไม่ทำเลย
เอาบาเอานี่ไงฉายา
คิดดูเบเล่กูยังไม่มีเลย
กูจะเอาฉายามีดอะเอาไหม
มาเอ้ยมาเลย
เลย
เฮ้ย
เนี่ยแลกของอ่ะเนี่ย
ตัวกูมา
เฮ้ย
เสื้อผ้าไม่เกี่ยวว่างั้น
ไม่เคยจะคิดเลย ไม่เคยจะฝันเลย
แลกของกัน
ตัวอ้วนตบเลย
เฮ้ยแลกของกันดิ
จน
เฮ้ย
แลกของจะทำถังขยะ
เธอรักฉัน